สวัสดีครับ วันนี้ เราอยู่ ในเกม Play Together นะครับ อยู่กับผมไอติม ในเกมนี้จะเป็นเกมแบบ Open World นะครับ วิ่งไปไหนก็ได้ เราไปเริ่มเล่นกันเลย ไป อย่างแรกเราต้องไปดูแมปให้ทั่วๆนะ เผื่อมันจะเจออะไรดีๆ ดูก่อน วิ่งลองวิ่งไป แล้วสอนมันชี้ไปทางนู้นนะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ไปไม่ได้ ติดเหรอ เอ๊ะ งั้นวิ่งลองตามไปก่อนแล้วกันนะ โห ยังดีด ดีดเกิน เฮ้ย เมือง สวยอยู่นะ มีเซเว่นอีเลฟเว่น แคมปิ้ง อะไรอะ Play Together Game Zone เฮ้ย แมปเขาทำดี อะไรเนี่ย มาเต้นอะไรกันตรงกลางเมือง แผนที่ เราอยู่นี่ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ เอ๊ะ ลองเข้าไปดู ลูกศรมันชี้ไปทางนู้นนะ เราอาจจะต้องไปรายงานตัวก่อน สวัสดีครับ โอ้ มีของที่เตรียมไว้สำหรับลูกค้า อะไรอะ มือใหม่ นำทาง อ๋อ มันนำทางไปได้นะ อะไรเพชรพาราไดซ์ จุดเลี้ยงสัตว์ ที่ขายสัตว์เหรอ เอ๊ะ เฮ้ย เราได้ตังค์ด้วย เฮ้ย ได้ตังค์ฟรี อะไรอะ ล็อกอินรายวันได้หัวเป็น อ๋อ อ๋อ น่าสนใจ เราไปเพชรพาราไดซ์กันเลย เอ๊ะ รถวิ่งผ่านลองวิ่งชนรถตูม ไม่เกิดอะไรขึ้น ไป เราตอนนี้อยู่หน้าเพชรพาราไดซ์แล้วทุกคน อีเวนต์ซากุระเหรอ ตอนนี้อยู่หน้าเพชรพาราไดซ์แล้วเรา นี่ หล่อเท่ ไปเดี๋ยวเราลองเข้าไปในเพชรพาราไดซ์กันเลยดีกว่า เอ๊ะ ไม่ไป เอ๊ะ หน้าเพชรพาราไดซ์ มาเดินชมเมืองก่อนแล้วกัน เอ๊ะ มีคนวิ่งเข้าไปแล้ว เมืองนี่มันพลุกพล่านจริงๆนะผู้คน คนนี้พลุกพล่านจริงๆ นี่ เราลองไปใส่หัวนี่กัน เอ๊ะ เฮ้ย ก็น่ารักดีนะ มา เราลอง หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาตัวเดิมก่อน เย็นแล้วเหรอ ท้องฟ้าสีเริ่มเปลี่ยน ดูแปลกตาซะเหลือเกิน มีเซเว่นซะด้วย อากาศเริ่มเปลี่ยนไป ลองเดินเข้าไปก่อน ยืนรอ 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 จะมีเพื่อนแบบนั้นนะ ไป ตรงนี้ก็มืดแล้วเราเข้าไปเลยดีกว่า ไป เฮ้ย สวยอยู่ ฟาร์มซาฟารี เพชรพาราไดซ์ คนเยอะเหมือนกันนะ ไป เราลองวิ่งเข้าไปเลย เฮ้ย ไป ซาฟารี ต้นไม้ เฮ้ย คาปิบาร่า เลี้ยงสัตว์ได้ด้วย อะฮึมสวัสดีครับ เอ้า ผิด 300 บาท วิ่งวิ่งวิ่ง พึ่งมันให้เรามาที่นี่ ลองคุยดู เฮ้ย รางวัล100 บาท ไปหา ลุงขาย สัตว์ เฮ้ย ได้ไข่ ไข่ธรรมดา ดูได้สิ่งในกระเป๋า นี่คือสัตว์เลี้ยง เอ๊ะ เฮ้ย ลองเปิดไข่ดู ลองเปิดไข่ดู ยังเปิดไม่ได้เหรอ เฮ้ย อาหารสัตว์ กด เลี้ยง ใช้งาน เลี้ยง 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 เฮ้ย ไข่ฟัก ไข่ฟัก โอ้ เบสิกแมว ตั้งชื่อว่าเหมียวหนึ่งดีกว่า เหมียวหนึ่ง หอสระเอ หอมอเอียวเหมียว เอ๊ะพิมพ์สระอีไม่ได้ สระอีพิมพ์ไม่ได้แฮะ ไม่ได้สระอีไม่ได้ หรือว่าห้ามใช้อันข้างบนตั้งมัน เหมียวภาษาอังกฤษแล้วกัน MEOW 1เหมียวหนึ่ง ไป ไปเลย ไป ไปกันเหมียวหนึ่ง ไปกันเลย เอ๊ะแล้วทางออกมันอยู่ไหน เอ๊ะทางออกมันอยู่ไหน อีเวนต์ซากุระรับเพิ่ม1กล่อง 413 บาท รับของตอนนี้95เพชร ได้ไก่ มันไม่ใช่ไก่ดีกว่า อีเวนต์ไก่ ผมลืมบอกไปผมมีเพื่อนฮะนี่โมชิ ฮอนนี่7เมื่อกี้เพื่อนของผมเน็ตหลุดนะครับตอนนี้ผมกำลังมาซื้อเบ็ดอยู่นี่ครับซื้อมาแล้วเป็นเบ็ดแบบกระจอก งั้นเราไปเริ่มตกปลากันเลยดีกว่า นี่ผมอยู่กับเพื่อนของผมนะครับเขามีไข่เซเว่นด้วยอันนี้ได้มาจากเวสเซเว่น ไปกันเลย มีคนมาด้วยว่า มีคาปิบาร่าเอ้ยเพื่อนไปกันเถอะ เพื่อนไป กันครับไป <coughs> วิ่งวิ่งวิ่ง ดูเหมือนเขาจะแบบรอผมนิดนึงนะเขากระโดดตามบ้าง น้ำติดนิดหน่อยฮะ <coughs> ไปสิเพื่อนไป ไปแล้วเราวิ่งนำแล้วนะ ไป ให้เพื่อนตามมา วิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามไปฮะ เราต้องไป equip เบ็ดมาก่อนนะโอเค เดี๋ยวไปเริ่มตกปลากันเลย เหวี่ยงเบ็ดฮึดชะ นั่นแหละ ไปโยนตรงนี้ไม่ได้น้ำตื้นเกินอัจจ้า ตื้นเกินน้ำตื้นเกิน ไม่สามารถโยนผิดตรงน้ำตื้นได้งั้นเราเปลี่ยนที่กัน ตรงนี้ดูฮะ อึดชะอันนี้ก็ไม่ได้เหรอ <coughs> เดี๋ยวนะแปลกๆนะ คือจะไม่ผมตกใช่ไหมครับคุณเกม ได้ละ รอจังหวะให้พร้อม ไม่มีปลามากินเบ็ดเลยแฮะ รอ เฮ้ยปลา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาละ เอานะ เอานะ เฮ้ย จะกัดเบ็ดใครหรือจะกัดเบ็ดคนอื่น เฮ้ยกัดไปแล้วเอ๊ะเอ๊ะดึงเร็วไปฮะ เราเอาไปที่ เฮ้ย เฮ้ย ปลา จะได้ไหม รอ เฮ้ยปลามาแล้วครับ เฮ้ยขึ้นมาแล้ว เฮ้ยกัดกัดดึงดึงดึง เร็วไปกดช้า หนีไป ลองโยนไปอีกทีฮะ ต่อเหมือนเดิมฮะ คราวนี้ต้องรอโอกาสดีๆฮะ เฮ้ยมันขึ้นสัญลักษณ์ เหมือนเพื่อนผมจะตกแล้วนะ ได้แล้วด้วยเฮ้ยเอาเฮ้ยดึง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 เฮ้ยเร็วเร็ว โอ้โห ดีมากถุงขยะ อุตส่าห์ตกได้ครั้งแรกได้ถุงขยะ โอ้เสียดายจัดเลย ตกอีกครั้งฮะ เอาเพื่อนว่ายน้ำ เขามาว่ายอะไรตรงเป็ดเนี่ย เฮ้ยมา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  เฮ้ย เฮ้ย ของคนอื่น โอ้ของคนอื่นเนาะ ทีครับ เมื่อกี้ของคนอื่นนะ ต้องรอเหมือนเดิม เฮ้ยมา มา เตรียมตัวไปให้พร้อม เตรียมตัวดึงได้เลย โหมันจะมาต่อตูดเพื่อนผมหรือเปล่า เฮ้ย เอาไหมเอาไหมปลากินไหม เฮ้ยกินกินดึงดึง ต้องรอจนกว่าปลาจะ โห <coughs> ช้าไปอีกแล้ว เพื่อนผมว่ามันมีที่ดีๆอยู่ตรงเกาะตรงนู้นนะฮะ เพื่อนผมบอกมาอย่างนั้นเราจึงต้องว่ายน้ำไป ว่ายน้ำไปเรื่อยๆเหนื่อยแล้วไม่เหนื่อย เมื่อยไปโรงเรียน ไม่ไปอ่ะไม่ไป เอาเบ็ดมา ว่ายน้ำไปฮะ ไปโรงเรียนไม่ไปครับ <coughs> ผู้จัดการผมไม่ไป ไปเร็ว ว่ายน้ำไปกันเถอะ ดู ไป ว่ายต่อไปเรื่อยๆฮะ ถึงแล้วอุ้ยเรือทับอ๋อ เราถึงแล้วนะฮะ เกาะมีหลุมดำด้วย <coughs> ตอนนี้ก็มาถึงเกาะกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาเราเริ่มตกอ่ะไปโรงเรียนกันเถอะไม่ ไป ไม่บอกให้มาตกตรงหลุมดำนะฮะมันจะได้ปลาดี แต่เราจะมองเห็นปลาได้ไงเนี่ย แล้วก็สับสนด้วยโอ้โหเบ็ดเหมือนกันอีก เอ๊ะแต่เหมียวหนึ่งไม่อยู่นี่หว่า เหมียวหนึ่งไม่ได้ตามมาเหรอ มันจะหายไหม เออปลามาแล้ว ปลามาแล้วเฮ้ยขึ้นถอยแล้วด้วย ตกเร็ววิ่งไปแล้ว ตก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 เออได้ละ โหกล่องของขวัญ ได้กล่องของขวัญ ตกอีกรอบฮะเผื่อจะได้ของดีขึ้น เผื่อจะได้ของดีขึ้นนะนี่มันได้กล่องของขวัญกับถุงขยะอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มาอีกแล้ว เฮ้ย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 ดึกดึก ของเพื่อนผมเหรอ รออีกรอบฮะ เฮ้ยของเพื่อนผมดีกว่า เฮ้ย มันสนใจหรือเปล่า สนใจเปล่าไอ้น้อง เฮ้ยมาแล้วไป กดกดกดดึกดึกดึก ได้มันแล้วฮะปลาดาวเฮ้ยตึงจัด เพื่อนผมไปไหนละ เย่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 จับปลาดาวได้แล้ว เย่เย่เย่จับปลาดาวได้แล้วโยนดิ เหมือนเดิมฮะรอไป เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เร่งเบ็ดให้ดี ไปจับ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 ดึงดึงดึง เฮ้ย ปลาแซลมอน ได้อีกแล้ว อวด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 64 เซนเลยเหรอพี่ ตามเพื่อนผมไปเอ้าไปไหนมูชิฮันนี่ นี่ครับเขาบอกให้ผมเก็บกุ้งตัวนี้ ก็ลองเก็บดูนะ มันไม่ไปโรงเรียนอีกแล้ว ผมก็ลองเก็บดูนะ เรากลับกันดีกว่าฮะ ไป เรากลับไปหาเจ้าเหมียวหนึ่ง ไม่รู้ตอนนี้ไปไหนละ วาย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  มันอยู่ตรงไหนเลยเนี่ยเหมียวหนึ่ง โอ้ เหมียวหนึ่งอยู่ไหน ไป เรากลับมาถึงแล้วนะฮะ เจ้าเหมียวหนึ่งมานี่ นี่มา โห ลำบึกมาเลย อะไรอะ ขาย เรามาซื้อปลา เรามาขายปลากันเถอะ นักตกปลา ฉันต้องการขายปลา เอาไปเลย 15 บาท 44 บาท เฮ้ย 44 บาท ได้แล้ว 2,000 กว่าบาทแล้วตังค์ โอ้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  บักบักบัก โอ้โห โมชิฮันนี่ ขับรถซิ่ง ก่อนจะซิ่งก็ต้องวิ่งมาก่อน โอ้โอ้ ขับรถขึ้นลงบันไดด้วย โอ้ ไปไหนเนี่ย เฮ้ย ไปไหน ทำท่าด้วย ทำไร ยกกล้อง โอ้ ยกกล้องซะด้วย ตึงจัดเลย ยกกล้องด้วย ทำไร ยกกล้องหัน นี่ต้องหันตัวใส่กล้อง นี่เป็นไง ยืนคู่กับโมชิฮันนี่กระโดดเป็นที ถ่ายรูปหน้าจอดีกว่า เก็บไว้เป็นที่ระลึก เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิดีโอนี้กับเกม Play Together นะฮะ ถ้าเล่นไม่ดีหรือภาพไม่ดีอย่างไรก็ขอโทษทีนะครับ แล้ววันนี้ลาก่อน บ๊ายบาย ก็